ไม่อย่างกินแล้วจอยกับจอย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ศาลปู่เจ้า เสด็จเตี่ย กรมหลวงนี่ก็เถอะ
ชุมพร
กรมหลวงชุมพรครับ
ยา
ไปเคารพสักการะเพื่อเป็นบุญบารมีครับ
เด็กเรียน
ให้กับ ชีวิตครับ ระหว่างทางก็จะเจอฝูงลิงน้อย <laughs> ว้ายติดไม่ช้าๆได้เอง
ว้าย
ดูดูดูลิงน้อยลิงน้อย
ไอ้ว่าแพ้ลูกยังกระดอกกระเดี้ยเลยเนี่ยสู
ถ้าลงถ้าลงมันจิกัดเฮาบ่ฮือ
บอบอว่ากัดดอกมี
ฉันคือย่านแท้
มีแต่เขาอยู่เอาอาหารเนี่ยมันเหรอลุง
โอ้ย
เอาบ่ได้เฮาน่าจะเอากล้วยมานำเนาะ
เออแล้วน้ำเต้นขึ้นน้ำเหรอ ว้ายนี่มันเราโดน
เอามันไม่ยอมหนี
โดนขวางทางครับโดนม็อบขวางทางครับ
เอา เอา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 
อ๋อเอาไม่กั้น
เออเออ
ว้าย พวกข้างหลังไม่ไหนแม่เบิ่งดู
ข้างหลังก็
ขึ้นมาบ่
ชะลอคือกัน
เออหนังแค่
ค่อยไปลูก ผมก็ไม่กล้าเปิดประตูครับ
หางมันด้วยน่ะ
อ๋อดิ
อ๋อก็เลยไม่หลบพ้นเนาะ
ห่อขอไง เออขออาหารกิน
เป็นตัวเนาะเอาหางเอาหางเอาหางพาดได้ไหม
ขวางครับนี่แหละครับม็อบลิงครับ
เออเราไม่ยอมเลยไม่ยอมหนีเลยเออเอ็งจะวะ
เจอม็อบลิง
ขาดหางไว้
ทหารอยู่นี่อยู่
เลี้ยวซ้าย
เอาไปเรียกเข้าไปเลย
ถึงแล้วมั้งเนี่ย
ใกล้แล้วนะ
โอเคโอเคครับ
อืม อ๋ออย่างนั้นห้าบาท
ใกล้เพิ่นมากรถมันขึ้นชันน่ะ อืมเว้นระยะหน่อยเผื่อเขาไหลเขาอะไรก็
อืม อืม
ต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
เออขอก่อน
พอเหรอ
เช็คเช็คเช็คจุด จดทะเบียน อืม
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปกี่คนครับ
เท่าไหร่เนี่ยอันนี้สามสี่ห้าหกข้างหลังค่ะ
ขาลงมาคืนบัตรด้วยนะครับ
โอ้ได้ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญครับ หกคน
พี่ว่าเขาไปกันเถอะแล้วก็บุก มันมันมันที่แต่ดีจอดชาไปรถอะไรเนี่ยเพราะเขาไปเรื่อยๆเนี่ย ไปเกินก็เนี่ย
ว้ายนี่นะเนี่ยพวกแฝดเลี้ยนขึ้นเลี้ยนขึ้นมาจะว่าอย่างเงี้ยมัน
แล้วพอที่เดีย
เอาก็พาเลี้ยนขึ้นมานี่ด้วยตอนเขาเข้มนะ
พาเรียนกันมาเขาแข่ง
เออเก็บตัวนะ
ตัว
ก็พาวิ่งขึ้นมา ไหว้เสด็จเตี่ยนี่ด้วย คุณอะ มุมมองอย่างนี้ที่เห็นเบิดเลยเด้อืมฐานทัพอ่ะ อืม
อุ้ยเนี่ยบัตรบัตรบัตรอันนั้นตก
โอ้ชั้นสี่มหาองศาไปนั่นเลย ยังล่ะ
เกีย
เกียร์ซองขึ้นได้ด้วย
ดูทั้งเปียเขาอย่าไปไกลเลย
บัตรประชาชนตกลงนะ
ซ้าย
ลิง กัดบ่ล่ะ
เมียนเมื่อกี้มันส่งขนมไปแล้ว แค่ลงรถบัสไปเอาส่งขนมแล้วอ่ะ
อ๋อเออเออ
ดีแล้วให้ไปให้กินลูกให้กินอ่าให้กินให้กินขนมแบ่งให้กินเลยเก็บขนมไว้ดีๆลูก
เก็บแยกไว้ดีเด้อมันอีกขึ้นไปอีกเด้อ เอาเออย่างคนกินเอาไปแล้วเอา เอาเอา เดี๋ยวไปจอดท้ายอีก ถึงโห
ฝูงลิงน้อยครับเออน่ารักมากเลยครับ เออมาขอขนมกิน
เฮ้ย ปุ่ม
กุ้มขนมกินครับ อืม ตอนนี้เรากำลังรอจุดไอ้นะครับ เช็คแล้วก็เตรียมเอกสารอยู่นะครับ วันนี้รถค่อนข้างจะเยอะครับ ต้องจำกัดรถขึ้นไปนะครับ ที่ครับในเคลื่อนแล้วครับ
เขาเขาคนลาดโลอันนั้น
เอาก็ไปตั้นอีกคือเก่าให้ขึ้นไปเป็นจังหวะจังหวะ
อืมเขาเป็นสิ่งเป็น
เพราะมันชันนะมันขึ้นยาก
อืม
รถมันสิตำกันข้างบนเขาเนาะ
อืม
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ชม วิถีชีวิต ลิงข้างทางไปก่อนนะครับ
เคยเป็นเป็นเรื่องอะไร เออ
อืม
ดูได้แล้วก็เดี๋ยวดูที่ยังของว่าปันงูกูเลย ตั้งจิตที่ต้นไม้กล้วย
บ่ทำลายดอกอย่างนี้ดูกับทหารมันยังบ่ทำลายกันเด้ ทหารกันนายอยู่หันเนาะ อืม
ยาวๆเนาะ
ราชินียิง
สี่ร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้ยนี่ก็จอดรถถ่ายรูปอยู่
โอเคครับเราได้โอกาสขึ้นแล้วอ้าวแจ๋ว
โอ้สามพอดีเนาะ
ขึ้นไปเคารพสักการะ
เอาเอาสามเลย
เสด็จเตี่ยกันครับ
เดี๋ยวให้ มาพร้อมกัน นัดคนนั้นไว้พอดี
มาอยู่นี่สองสามปีแล้วครับยังไม่ได้มีโอกาสขึ้นมา หาเสด็จเตี่ยเลยครับ
มาจากคันกับพ่อถึงแล้วนั้นเนาะ แสดงว่าไม่มีหมองจอด
คนมันก็เยอะไงไม่มีที่จอดไง
อืม สี่รถอ่ะ
แม่นแม่โอ้ยลิงกระไร
อืมโอ้มันลงมาจากคันกับพ่อถึงมาตอนนี้อยู่ที่ที่มันบ่มีหมองจอด เขาเรียกเป็นระเบียบอยู่ทหารน่ะเนาะ
รถเล็กขึ้นได้บ่ซัว
หมายของคุณอยู่ทาง
ระบบทหาร
อ๋อมันก็มีเกียร์ไดของเขาหรือว่าจะเทเป็น
ขวา
อืม
เกียร์
จากแล้วมันหนักเด้หนักแม่มันน่ะ ตีโค้งขวาเสียบปุ๊กไปเลย
โอ้
ปากไปพูดเขา
อ๋อ
อ้าว
ควักกันไปพูด
ค่อยๆเออไป
เขาน่ะ
เออไป ลงไป ลงลงไปอึ๊บ เก่งมาก
เชื่อ
ขับรถเก่งทำไมแม่แฝดวะ
รถจริงเขาได้แต่พี่อัพเขาไม่ให้เข้า
ลูกงี้ไม่ขับมาแต่บ้านมันสัตหีบเลย เพราะแฝดจะได้นอนมา
โอ้ยนั่นเขาว่านั่นโดดเลยอ่ะ
ไม่รถเก่งก็คือให้ให้อยู่นู่นไง
รถเก๋งเขาให้อยู่นู้นรถพี่อัพให้อยู่ตรงนี้คนละสไตล์เลย
อ่า โอเคครับ
เออ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวลงไปัสักการะเสด็จเตี่ยกันครับ
ขอบคุณคร บ พอเอ้ย
มาครับมาเคารพสักการะเสด็จเตี่ยกันนะครับ น้องลูกเห็นลิงไหมลูก ฮะน้องลูก ว้า กลัวไหม ลูกกลัวลิงไหมคะ กลัวลิงไหม ฮะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> ไปลูกไปไปเคารพสักการะ เสด็จเตี่ยครับในวันคล้ายวันเกิดของน้องลูกนะครับเมื่อวานนี้ครับ อ่า ทางลาดชันมากนะครับผม นะครับทางลาดชันมากนะครับ อ่ะลูกไป โอ้
อีกคันอีกตัวนึงเนาะนักกำปั้นเนาะ อันทุกว่าอย่าถ่ายรูปอยู่เราว่าทันที่มันอยู่ข้างหลังพาดพาดกับว่าเห็น
มันโดดขึ้นแล้วก็ไม่ฉีก วันนี้ป้อมปราการนะอืมป้อมปราการนะอยู่ข้างบนนะเห็นหมดเลยนะ เห็นวิวทิวทัศน์หมดเลยนะ โอ้โหครับ โอ้หลอกอ่ะ โอ้โหลิงเยอะมากครับ โอ้หาดแต่ละหาด อันนี้หาดอะไรน้อยเนาะ โอ้
มันสวยมากเลยอะวิวข้างบนอะ เราจะไม่แต่งหน้ามาอีกแล้วถ่ายรูปเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ยิงหลอกมันเหรอครับ ยิงหลอกมันใช่ไหมให้มันกลัว <laughs> โอ้โหวิวสวยมากเลย โอ้โหครับน่านน้ำของประเทศไทยแล้วครับ อืม บรรยากาศสวยงามมากครับ อืมบวงสรวงครับเสด็จเตี่ยครับ
ถึงใจไร โปมองกล้องโป ลิงหน่อย
อ่ะมองกล้องครับมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเอาเอาเอา
ลูกเนี่ยเบิ้งน้ำลูกเนี่ย
เอา มานี่มานี่ก่อน
หาแม่เนี่ย
เอามองกล้องวิดีโอก่อน
เอาวิดีโอกับพ่อก่อน
ครับสวยงามมากครับก็ขึ้นมาเคารพสักการะเสด็จเตี่ยกันนะครับ
เอาแม่เอามาเกินเจสันบอสได้อีก
พ่อยังไม่ได้ไง มาให้พ่อมา
ขึ้นไปแค่ละสามอยู่นะ
ดอกกุหลาบได้ครบหรือยัง
ดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ธูปเท่าไหร่นะเก้าดอกหรือเปล่าเอง
สิบดอก
สิบดอกนะครับ
เขาให้บ่ายนี้แล้วเขาไม่เอาป้าย
เคารพนะครับเคารพสักการะ นะครับเสด็จเตี่ยนะครับ ดอก
ดอกไม้ วางไว้มาแล้วก็แผ่นทองเอาแม่เอามาเกินเจสัน
กราบไหว้นะครับนะครับกราบไหว้นะครับ แล้วก็ คาถาบูชานะครับกราบไหว้คาถาบูชานะครับแล้วก็เอาเอาดอกไม้ไว้ที่พานนะครับ นะครับพ่อยังไม่ได้ไง มาให้พ่อไหม
พ่อ
ดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ธูปเท่าไหร่นะเก้าดอกหรือเปล่าเอง
สิบดอก
สิบดอกนะครับ
เขาให้บ่ายนี้แล้วเขาไม่เอาป้าย
เคารพนะครับเคารพสักการะ นะครับเสด็จเตี่ยนะครับ ดอก
ดอกไม้ วางไว้มาแล้วก็แผ่นทอง
กราบไหว้นะครับนะครับกราบไหว้นะครับ แล้วก็ คาถาบูชานะครับกราบไหว้คาถาบูชานะครับแล้วก็เอาเอาดอกไม้ไว้ที่พานนะครับ นะครับ
ไปไปไป
จับมือจับมือ ลุก ไปไปไป
แต่ทางรถมันถือว่าขัด
แม่ไปติดก่อนนะลงมา น้องแปะเอาไปติดก่อนลูก
อยากเป็นหยังไดได้หยังก็บอกเพิ่นฝากฝังไว้เป็นลูกเป็นหลานเพิ่น อืม
คนเยอะมากค่ะเสาร์อาทิตย์
เห็นหมองจอดมันบ่หลายก็ได้ขึ้นมาจากคลองเดี๋ยวมันวาง
ทางลงลาดชันมาก ต้องลงทีละคัน
ไปมันลงไปจดจอดจดมันนั่นน่ะ
น้องลูกลงไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
อืม ถ้าเต็มตรงนี้แล้วเขาก็บ่ให้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เที่ยงครึ่ง ทำไมไม่เบรกอะพ่อ โอ้ย
เบาๆลงเบาๆลง
ต่อแถวยาว ยาวยาวยาวโอ้
อ่าทำมันสุกแล้วนะมันมีหลายปุ่นเนี่ย
เดี๋ยวดูลิงครับ ขากลับดูฝูงลิงครับ
ว่าแม่นหลบเบิดเลยเด้อรถหลายๆ
บัวแล้วนี่แล้ว
อืม
เครื่องยุดให้ไปตลอดเลย
โอ้ยมาก่อนตามปากกาขาดเดียว
เอ้าลิงลิง
ไม่นะตะกร้าผักคือว่าเอาไปข้างนอกนะมันเบียดดิ
บอกว่าเอ้าลิง
เอามันจังเอาได้แน่นะ
เออเดี๋ยวมิเดี๋ยวลิงมาสิกัดนะแสดงโฟกับปล่อยเลย
เออ
พอหญ้าลิงกัด
น้องมันเก่งแค่
เอายืนเรียนจริงอ่ะนะ
ไม่
บอมันกินอยู่ถึง
นั่งกินอยู่ข้างบนนั่นแหละ
กูน่ะ อยู่ทาง
เหรอ
บนกูน่ะ
เออมันซ้าวข้างหลังเลยเนาะ
ชื่ออยู่หัน อืม
ตกใจเนาะฮอตหกใส่เฮาเนาะโฟ
อืม กินขาดเนี่ยมันนะ
มาน้ำ
โอ้ลิงลิงลิง
โอ้
แล้ว
ลิง
ลิงลิง
ก็ไม่เรียก
ลิง
ลิงกูน่ะโอ้ยลาลาลิงอ่ะ
โอ้ย
ลิงเสมอ เนี่ยมันบ่ย่านดอกรถนะขันย่านมันก็ลบฉันว่าพวกมันนั่งใช้เป็นว่าอย่างว่าเนี่ย
เห็นเห็นลิงสองตัวนั่งขวางทางเขาบอก
เออ
ให้เราเลี้ยวอ่ะ
เออโอ้บนหลบเลยวะเนาะ
อืม
เออ
จริงวะนี่อ่ะทุกเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งปลาไงกว่านะปลาที่แรกกว่าหลายคนเนาะ จุดที่แรกกูล่ะ
มันมันเหล่นขี้ดินไหลลงมา
แล้วปลูกของมาได้แล้วปลูกกล้วยปลูกยังมากินเขาไว้แล้วเนี่ยมันได้ใช้ได้ยังแล้ว
โอ้ยลิงจุ๊บๆกันนะ
อืม
มาตรวจนี่ยังตอนก่อน
แล้วเปิดพัดลมมันจะมันไม่ออกนี่ล่ะ
โอ้
เทีย
เนี่ย
ชุดใหญ่อ่ะ
เนี่ยบอกอีชุดนึงวะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบอ่ะ
ชุดที่แรกกูละอีกอะไรอ่ะ
ว้า วดัง
อันนี้ล่ะที่น้องโฟเห็นมันตึบๆกันนะมองนี่ละ
เออนี่แหละนี่แหละที่มันเอาหางวางไว้เนี่ยชุดที่แรกกว่าลายก็อีกเป็นเป็นปอ
โอ้บ่แม่น
ตืบตืบ
ตึบ เออบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น อีกยาวไกล
หมดแล้วมั้ง
กำลัง
อ๋อ
แม่นบ่
นั่งนะ
มีอีกจุดนึงนะนางนะ
เนี่ย หมดแล้ว
จุด
กี่จุด
จุดนึงมันเยอะกว่านี้อีก
สองสามจุด
เอาตอนนั้นมันก็ลงมาหลายเอออันนี้กลับไปงานแล้วหากินข้าวแล้ว
รถมันเยอะฉันว่าพอรถนั้นหลายมันก็หลบไปแล้วขึ้น
ไว้หากินมื้ออื่น
หากินแล้ว
แล้วบอกว่าไม่กินไปเบิดแล้ว
คุณอ่ะหลอดไฟก็หักแล้ว ขึ้นไปเกาะดิน หลอดไฟก็ตกลงมา เบิดแล้วพอแล้วเอาไปอย่างเสียเออพอแล้ว พอแล้วเหลือลองมาเอาจับไป
ย่านนี้ยังมองมันเนี่ย
เอ
เนี่ยมองแล้วจุดนี้นะนะเนาะเนี่ย
อ
ดีอ่ะ
เนี่ย
ไอ้ผมดูฝั่งขวา
เนี่ยที่ที่ ที่เราเข้ามาเนี่ย
อันนี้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 รุ่นน้อย
เออรุ่นน้อยเนี่ยคนน่ะ
รุ่นน้อยเนี่ย
อ้าวไปยืนนะ
ผมยกคอหาเบิ้งไว้ถึงนี้ยังกินบ่ทั้งเสียงนะ
นี่ไหนวะ เสือ
แสดงว่ามันเข้าใจเนี่ยมายุดนานๆ เรือ
โอ้นี้ริมทะเล
กูน่ะเหลือหลายๆเนาะเหลือหลายลำเนาะ เหลือออกแล้ว
เออ
เลี้ยความน้ำ
เขา
เลี้ยความน้ำ
คุณน่ะ เหลือประมงอ่ะ
แล้วประมงหาปลา
เออมัน นั่นเนาะ
เลี้ยความ
เรียนเรียนนะ เรียนมาเนี่ย
นี่แหละว่าแฝงจะมานั่นน่ะหยิบเอาอยู่อะกั้งดิ
เออที่เขาตั้งที่เขาตั้งไว้น่ะ
อืม โอ้ยกั้งอ่ะ กุ้งนิ่ม
มันลายแบบลายหาดลายอะไรเนาะ
มองนะที่บอกว่าโอ้ยลิงจุ๊บกันนะมองนะ
<laughs>
กระโดดว่าอะไรเนาะกระโดดขึ้นมาใช่หลังแล้วก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ